บอนึกว่าเขาจบมาแล้วค่ะจะให้ท้าทายลูกไป ฮะ รู้เบิ่งในกระเป๋า ขอพรได้ สาธุข้าพเจ้านางจิรวรรณสาโรจน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่15ข้าพเจ้านับถือหลวงพ่อชามีพุทโธว่าหลวงพ่อพุทธโสธร สิ่งที่ข้าพเจ้าอ้อนวอนต่อหลวงพ่อโสธรทุกๆเรื่องที่ข้าพเจ้าบนบานศาลกล่าว ข้าพเจ้าได้สำเร็จตามที่ลูกขอ ลูกขอให้ลูกได้งานและเป็นผู้ใหญ่บ้านข้าพเจ้าก็ ทำได้ตามที่ลูกข้าพเจ้าขอละข้าพเจ้าบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อพุทธโสธรด้วยไข่ต้ม 1,999 ฟอง หัวหมู2หัวประทัด 10,000 นัด ปิดทองพระพร้อมพวงมาลัย109 พวง ข้าพเจ้าบนบานศาลกล่าวสิ่งที่ร้องขอประสบความสำเร็จข้าพเจ้าได้แก้บนบานศาลกล่าวตามที่ข้าพเจ้าร้องขอไว้ ลูกขอเชิญชวน เขาบอกไงว่าแม่ เราเพิ่งไปปลูกต้นไม้
อาตมาภาพพระบุญสม ปัญญาโพ ได้รับมอบหมายจากญาติโยมให้เป็นผู้ดูแลรักษา วัดชามีพุทโธวาท ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ 15 ตำบลนนทรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งวัดนี้อดีตท่านเจ้าอาวาสท่านได้สร้างพระพุทธโสธรองค์ใหญ่เมื่อปีพ.ศ. 2564 ขณะนี้ ยังขาดจตุปัจจัย